สิ่งที่น่าชื่นใจก็คือสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ผ่านมานะครับก็ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากอยากให้มหาวิทยาลัยเนี่ยไปดูตัวเลขไปดูว่าศักยภาพของมหาวิทยาลัยเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยมีรองรับผู้พิการประเภทใดบ้างนะครับ
แน่นอนว่าสิ่งที่น้องๆนักศึกษาพิการได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็พร้อมที่จะดูแลหลายด้านเลย ซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของกระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยช่วยในเรื่องของการสนับสนุนอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยก็ยังมีทุนการศึกษาปีละหลายล้านบาทที่ช่วยสนับสนุนน้องๆ
โดยเฉพาะในส่วนที่ผมไปดูก็คือเรื่องเรื่องฟิล์มโมเดล Creative Economy ของเขาเนี่ยหลักๆเลยภาครัฐจะต้องเห็นความสำคัญ ใส่ลงไปในแผนในยุทธศาสตร์อย่างเอาเป็นเอาตาย
ก็เป็นเรื่องที่สภามหาลัยติดตามนะครับว่าในแต่ละปีมหาวิทยาลัยได้มีการรับนักศึกษาพิการเนี่ยกี่คนมีสาขาใดบ้างที่มีการรับซึ่งในแต่ละปีก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามศักยภาพแต่ละคณะเพราะว่าบางคณะในขณะเดียวกันเวลาเดียวกันเนื่องจากเวลาที่นักศึกษาพิการเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเรียนจนกระทั่งครบหลักสูตรก็จะมีหลายหลายปีเพราะถ้าสะสมมากจนเกินไปในแต่ละปีเราก็จะดูแลได้ไม่ทั่วถึงทางมหาวิทยาลัยนะครับผู้บริหารมหาวิทยาลัยต้องนำเสนอต่อสภามหาวิทยาลัยว่าเรามีการดูแลมีแผนในการที่จะเพิ่มหรือการการรับนักศึกษาพิการให้มาเรียนในระดับอุดมศึกษาได้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ สิ่งที่น่าชื่นใจก็คือสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ผ่านมานะครับก็ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากอยากให้มหาวิทยาลัยเนี่ยไปดูตัวเลขไปดูว่าศักยภาพของมหาวิทยาลัยเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยมีรองรับผู้พิการประเภทใดบ้างนะครับแต่ในรอบที่ผ่านมาเราก็ได้ศึกษาศักยภาพเหล่านั้นเป็นการล่วงหน้าแล้วแล้วก็รับนักศึกษาพิการเพิ่มเติมในปีนี้ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า คนนักศึกษาที่จะรับมาก็หลากหลายสาขาครับ ยี่สิบห้า คนนั้นก็กระจายไปของหลากหลายคณะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ชี้ให้เห็นว่าสภามหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นในการที่จะส่งเสริมให้มีผู้พิการเนี่ยมาเรียนในมหาวิทยาลัยให้มากขึ้นเพราะตัวนี้จะเป็นตัวโอกาสที่ทำให้เขารู้สึกถึงความเท่าเทียมกันของการอยู่ร่วมกันกับคนในสังคม ในแต่ละปีก่อนที่เราจะรับนักศึกษาพิการเข้ามานะครับสภามหาวิทยาลัยก็คงได้มาดูว่าสภามหาวิทยาลัยมีบทบาทอย่างไรในการที่จะสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยสามารถที่จะรองรับการอยู่การเรียนอย่างมีคุณภาพของผู้พิการที่หลากหลายมากขึ้นเช่นจากเดิมที่เราอาจจะมีข้อจำกัดในการดูแลผู้พิการบางประเภทบางกลุ่มข้อจำกัดเหล่านั้นก็จะอยู่กับสาขาวิชาชีพส่วนถ้าความพิการพื้นฐานนะครับอย่างเช่นความพิการทางสายตาอันนี้เราดูแลได้นะครับความพิการอันเกิดมาจาก ทางกายบางอย่างนะครับอย่างเช่นแขนขา ที่อาจจะไม่สะดวกเรื่องของการเดินการเข้าพื้นที่อะไรเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันมหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่มีปัญหาเลยในการที่จะทำงานอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญที่มหาวิทยาลัยจะต้องทำให้คนในมหาวิทยาลัยทั้งอาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยรวมทั้งนักศึกษาคนอื่นๆเนี่ยได้อยู่ร่วมกันกับคนในสังคมที่มีผู้พิการอยู่ด้วยและก็ดูแลเขาให้โอกาสเขาอย่างเท่าเทียมกันครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเรามีศูนย์บริการนักศึกษาพิการ ซึ่งดูแลโดยกองพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ แน่นอนว่าสิ่งที่น้องๆนักศึกษาพิการได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็พร้อมที่จะดูแลหลายด้านเลย หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ด้านด้านที่ หนึ่ง คือเรื่องของทุนการศึกษา ซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของกระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยช่วยในเรื่องของการสนับสนุนอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยก็ยังมีทุนการศึกษาปีละหลายล้านบาทที่ช่วยสนับสนุนน้องๆ ซึ่งก็จะมีทุนประเภทกก็คือทุนที่ให้ต่อเนื่องจนจบการศึกษาเลยนะครับ แล้วก็ทุนประเภทขอเนี่ยซึ่งจะเป็นทุนที่ให้เป็นปีๆภาคการศึกษาไป ต่อมาก็เรื่องของที่อยู่อาศัย ซึ่งทางกองบริการหอพักนักศึกษาเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องของหอพักที่มีความเหมาะสมตามรูปแบบและก็ลักษณะของความพิการของน้องๆ รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องด้วย เหนือจากนี้เนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยก็ยังช่วยสนับสนุนในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของความพิการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องช่วยฟังนะครับเครื่องช่วยอ่านหนังสือนะครับเครื่องช่วยผลิตอักษรเบรลหรือการผลิตสื่ออักษรเบรลให้กับน้องที่มีปัญหาผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับน้องๆผู้พิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ยังมีวีลแชร์หรือว่ารถเข็นนั่งเนี่ยให้น้องๆอีกด้วย มหาวิทยาลัยขอนแก่นในแต่ละคณะแล้วก็วิทยาลัยก็จะมีการแจ้งความประสงค์ว่าแต่ละปีเนี่ยอยากจะรับนะครับน้องๆนักศึกษาพิการที่มีความพิการลักษณะใดจำนวนเท่าไหร่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการสร้างเครือข่าย ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปเริ่มตั้งแต่ต้นทางก็คืออ่าอย่างโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาเนี่ยที่มีเรื่องของน้องๆพิการอยู่ด้วยเนี่ยการเข้าไปให้ความรู้การเตรียมการการให้การช่วยเหลือหรือการทำข้อมือต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะนำสู่เรื่องของความยั่งยืนและก็ความร่วมมือที่ดีระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็นักศึกษาผู้พิการ
ที่เป็นเหตุให้เราต้องไปศึกษาเขา เพราะเราคิดว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งทางด้าน Creative Economy โดยเฉพาะในส่วนที่ผมไปดูก็คือเรื่องเรื่องฟิล์ม โมเดล Creative Economy ของเขาเนี่ยหลักๆเลยภาครัฐจะต้องเห็นความสำคัญ ใส่ลงไปในแผนในยุทธศาสตร์อย่างเอาเป็นเอาตาย อันที่สองก็คือภาคอุตสาหกรรม ถ้าเมื่อไหร่สองก้อนนี้ไม่ต่อยอดกันเนี่ยมันก็ก็ตายในที่สุด แต่ตัวที่สำคัญมากพอๆกันกับภาครัฐและเอกชนก็คือภาคประชาชน เพราะว่ารากของ Creative Economy เนี่ยมันจะต้องมาจากรากของความเป็นคนในท้องถิ่น ภาคประชาชน ที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โชคดีที่ประเทศของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งรากของเราเข้มแข็งทางวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญา เราจะเห็นภาพว่าเกาหลีเนี่ยเขาเชื่อมกันได้หมด เขาเชื่อมด้วยรัฐบาลอย่างเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจัง แล้วก็ต่อยอด economy คืออุตสาหกรรม ข้อเท็จจริงมันมีเท่านี้เอง ทางสภาโดยเฉพาะท่านนายกสภามหาวิทยาลัยกับท่านอธิการบดีบอกว่าสามก้อนนั้นเนี่ยตัวแทนของภาครัฐมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมแล้วที่จะเชื่อมมหาวิทยาลัยขอนแก่นภาคประชาชน รากวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อต่อยอดสร้าง talent คนที่มีความสามารถเฟ้นหา แล้วก็ส่งไปที่อุตสาหกรรมทุกมิติ ท่านนายกสภาท่านได้ให้ประโยคที่ท้าทายมากแต่ทำได้ง่าย past present future tense เราเฟ้นหารากวัฒนธรรมของเราที่มีพลังมีความเข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นฮีตคองประเพณีภูมิปัญญาใดๆที่มันอยู่ในอีสานซึ่งมันเยอะมาก เมื่อไหร่เราเฟ้นขึ้นมาแล้วมหาลัยขอนแก่นจะเป็นศูนย์กลางผลักดันเข้าสู่อุตสาหกรรมใดๆเช่นการแสดงภาพยนตร์ ฟิล์ม ละครเกมหรืออะไรก็ได้ มันเป็นโมเดลที่เกาหลีประสบความสำเร็จ แต่มันไม่ใช่ของใหม่แค่เอาจริงเอาจังกับมัน มันคือ Creative Economy ภาษาที่ท่านอธิการบดีใช้ง่ายคือ งานศิลปะที่กินได้ขายได้